สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปราชญ์เกษตรนะคะ กับช่อเอื้องดลชนกจันทรงค่ะ ในครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเราพาคุณผู้ชมนะคะ เดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาดูในเรื่องราวของการทำไร่นาสวนผสม และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ค่ะช่อเอื้องนะคะ ก็อยู่กับเกษตรกรดีเด่นประจำปี 2556 นะคะ หรือว่าครูเถียนนั่นเองนะคะ ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วน้องเอื้องชวนครูลงแปลงทั้งองุ่น ทั้งในเรื่องของผักหวานไผ่หวาน นำมาฝากกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ค่ะด้านหลังของช่อเอื้องนะคะ แล้วก็ครูเพียนเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า
เสาวรส
เสาวรสหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า passion fruit ถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
ทีนี้บางคนบอกว่าเฮ้ย passion fruit หรือว่าเสาวรสเนี่ยปกติแล้วมันปลูกง่าย
ปลูกมันจะเป็นอยู่แถวทางภาคเหนือเชียงราย
ภาคเหนือ ค่ะ
ภาคกลางโดยมากยังไม่มีใครมาปลูก
แล้วปลูกง่ายไหมคะ
ทีแรกปลูกไม่มีลูกเลย
อ๋อ
เลยก็มาทดลอง ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งเห็นลูกเนี่ยก็เรียกว่าปลูกได้
อ๋อสาเหตุที่ปีที่แล้วไม่มีผลแล้วปีนี้มีผลเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการดูแลไหมคะ
ใช่ เพราะ พื้นที่
ค่ะ
เที่ยวแรกก็ปลูกในบ้านมันอยู่ในร่มไม้
อืม
มันออกตาดอกไม่มีลูก
ค่ะ
เลยตอนนี้ บ้าน โน้นเขาเอามาปลูก
ค่ะ
เขาปีลูกเลยก็เอามาเพาะปลูกใหม่
มันมีทั้งหมดกี่พันคะครู
มี 2,000
2,000
ใช่
พันด้านหลังของเรานี่คือพันอะไรคะครูเพียน
มันมีปนกันหมดเลยทั้งสีเหลืองสีแดงคือเอามาปลูกทำใส่ถุงแล้วมาปลูกมันจะปนกัน
อ๋อ แล้วก็คือเอามารวมกันนั่นแหละ
มารวมกันหมดเลย
แล้วมันก็ออกมาให้เราได้รับประทานกันแบบนี้แต่อันนี้คือที่ช่อเอื้องถืออยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นพันธุ์สีเหลือง
เออ ใช่ใช่ สีเหลืองลูกมันจะใหญ่หน่อย
เวลาสุกแล้วเขาก็จะนิ่มๆหน่อย
ใช่จะฝานเอาข้างในมาปั่นหรือจะมา ผสมเกลือหน่อย
น้องเอื้อง
มันจะกินมันจะหวาน
ขออนุญาตนะคะข้างในก็อย่างที่บอกค่ะมันจะเป็นเมล็ด
ใช่
เชื่อว่าคุณผู้ชมเคยเห็นแล้วแหละในเรื่องสำหรับคนที่ชื่นชอบในการรับประทานผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะ Passion Fruit เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่ารสชาติค่อนข้างที่จะ อร่อย
เนี่ยจะประเทืองผิวเพราะมันมีวิตามิน
อย่างนี้ขออนุญาต
มันบำรุงผิวได้
มันออกมาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ว่านี่นะคะหน้าตาข้างในสีสดสวยอย่างนี้เลยกลิ่นคล้ายๆฝรั่ง
เออเหมือนหอมหมอใช่ใช่
เหมือนฝรั่งที่มันเป็นสีแดงๆที่มันสุก
เออ หอมเหมือนกัน
กลิ่นคล้ายกันเลยค่ะคุณผู้ชมแต่อันนี้จะหอมกว่า ตัวบริเวณที่สวนของ ครูตรงนี้ปลูกทั้งหมดเยอะไหมคะตัว
ก็ทดลองไว้เนี่ยขั้นแรกเนี่ยแค่50ต้น
เสาวรส 50 ต้น
50ต้น แต่มันก็รู้สึกว่าจะได้ผลผลิตประมาณ300ฝ่ากิโลต้นหนึ่งนี่ก็ประมาณ10 กว่ากิโล
300 กว่ากิโลนี่คือครูจำหน่ายหมดเลยเหรอคะ
ก็มันจะออกแก่เราก็ขายไปเวลาสุกทยอยขายไป
ทยอยทยอย ต้องขออนุญาตชิมนะคะ
คือจะออกไม่ทันเลยตอนนี้คือมี ที่เขารู้ไอ้สรรพคุณเขาจะมาซื้อกินหมด คือคนพื้นบ้านยังไม่รู้สรรพคุณเพิ่งจะลองชิม
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆคุณผู้ชม
เปรี้ยวๆหวานๆ
จะแบบพอเมล็ดมันนะคะพอเวลาที่มัน สัมผัสเข้าไปมันก็จะมีน้ำของตัวเมล็ดตัวนี้ด้วยนะคะ
เมล็ดมันก็จะเป็นสาร เป็นสมุนไพร
คล้ายๆต้านอนุมูลอิสระด้วย
ถ้าจะต้านได้หมด เหมือนเมล็ดองุ่นนั่นก็ต้านมันขมหน่อยคนก็จะขายทิ้งหมดแต่ไม่รู้คุณค่าของเมล็ด
ค่ะ ถ้า สมมุติว่าน้องเอื้อจะรบกวนครูช่วยพาเข้าไปดูบริเวณใกล้ๆของตัวเสาวรสอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปดูกันเดี๋ยวคุณผู้ชมเราไปดูกันว่าบริเวณตรงนี้เขามีอะไรยังไงบ้างวิธีสร้างให้มันดูแบบว่าเป็นหลังคาขนาดนี้เผื่อคุณผู้ชมอยากลองเอาไปสร้างดู เย้ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้นะคะน้องเอื้องกับครูค่ะแอบแวบเข้าไปนะคะเก็บในเรื่องของนี่ ผลของตัวเสาวรสที่ครูบอกนะคะว่ามันมีทั้งหมด2สายพันธุ์คือสีเหลือง
ครับ สีเหลืองกับสีแดง
ในมือของครูเป็นสีเหลืองนะคะนี่ด้วย รวมถึงตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้สีไม่เหมือนผลอื่นๆเพราะว่าอันนี้เป็นพันธุ์สีแดง
สีแดง
รสชาติเขาเหมือนกันไหมคะ
รสชาติแดงจะหวานกว่า
อ๋อแดงจะหวานกว่าแล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นจะแรงกว่า
ใช่ใช่
ทีนี้เมื่อกี้น้องเอื้อง ถามในเรื่องของตัวทำเพิงตรงนี้ไปถ้าเกิดว่าเกษตรกรอยากจะลองทำเพิงแบบนี้ไว้ปลูกต้องมีหลักการยังไงคะ
มันก็ได้แต่ต้องให้ปลูกให้ห่างหน่อย ไม่งั้นมันหนามากมันหนักมันจะ รับน้ำหนักไม่ไหวเวลาฝนตกมา
อ๋อ เหมือนที่ตอนนี้ครูใช้ไม้เอาไว้ค้ำ
ใช่ อีเนี้ยก็ทดลองครั้งแรกอ่ะ
ค่ะ
เพิ่งทดลองเราก็ยังไม่รู้คุณค่าของเขา
อ๋อ
เลยตอนนี้มันก็เสียตอนมันหนักมากได้ฝนเข้ามันหนักลงเลย
ค่ะ ก็เลยต้องอาจจะต้องใช้ไม้ค้ำเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างแปลงตัวอย่างว่างั้นเถอะ
ตัวอย่างเครื่องทดลอง
ถ้าเกิด เกษตรกรสนใจหรืออยากจะทำมีหลักการในการทำยังไงคะ
ก็ขอให้ใช้เสาปูนกับลวดขึงแบบร้านองุ่น
ต้องเป็นเสาปูนเหรอคะ
ครับต้องเป็นเสาปูนถ้าเสาไม้มันก็ผุง่ายเดี๋ยวมันจะเสียหายก่อน
อ๋อ เพราะว่ามันอาจจะแบบว่าดูแข็งแรงกว่า
ถ้าไม่งั้นก็ทำแบบค้างถั่วก็ได้แต่มันจะไม่ทนถ้าไม้หักแล้วมันก็จะเสียหาย
อืม ค่ะ อืม
จริงๆมันก็ใช้ได้มันลูกมันลงดินกลัวจะเสีย
ค่ะ
มีตอนที่มันอยู่กับดินก็มีลูกเต็มหมดเราจะไปหาไม่เจอจะไปเหยียบเขาแตก
นานแค่ไหนเขาถึงจะให้ผลผลิตคะ
ก็เรียกว่าเขาแก่สมบูรณ์เขาจะเริ่มออกดอกตลอดเลย
อ๋อ
ก็ประมาณสัก6 7 8 เดือนเนี่ย
ก็คือ
เหมือนองุ่นนั่นแหละ
คล้ายๆเหมือนองุ่น
ใช่เหมือนกัน8 เดือนเขาก็ให้ผลผลิตแล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นพืชที่เป็นตระกูลเลื้อยเหมือนกันไหมคะ
เลื้อยเหมือนกัน
ก็เลยอาจจะเป็นอายุช่วง8-9 เดือน
ครับครับ
อืม
แต่มัน ข้อดีของเขาก็คือไม่ต้องไปฉีดยาอะไรเลยไม่มีอะไรกวนเลย
ใช่เพราะว่านุ้งเห็นสังเกตนะคะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ ไม่มีแมลงเลยและที่สำคัญมันใบเขียวมาก
ใช่ใช่
จนมันมียอดออกมานุ้งเอื้องต้องถามคุณครูค่ะว่ายอดมันทานได้ไหม
ทานได้
ทานได้
ครับ
ทีนี้อยากจะให้ครูช่วยแนะนำค่ะสำหรับกับเกษตรกร ที่แบบว่าสนใจอยากจะแบบว่าลองปลูกลองทำมีวิธีการแนะนำคร่าวๆไหมคะ
อีนี้ ถ้าเกษตรกรสนใจโดยมากจะรู้คนในเมืองจะรู้ว่าเป็นสมุนไพร
ค่ะ
แต่บ้านนอกยังไม่ค่อยรู้จักเพราะมันไม่มีใครมาปลูก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะหาเมล็ดพันธุ์ยากหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเกษตรกรสนใจก็ให้มา แวะชมเดี๋ยวก็จะมาเพาะเมล็ดพันธุ์ขายให้
ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ได้เช่นเดียวกันเหมือนกัน
วิธี
มันข้อดีของเขาก็มันปลอดสารพิษ
อืม
มันไม่ต้องใช้แต่ปุ๋ยกับน้ำอย่างเดียวน้ำก็พอเป็นแล้วก็ไม่ต้อง
ค่ะ อืม
ให้เขามากเท่าไหร่จะให้เขาตอนออกลูกเนี่ยอยากให้เขาลูกใหญ่ก็ให้น้ำเขาหน่อย
อ
อย่างปีสองก็ช่วยปุ๋ยเขาหน่อย
ืม ค่ะ
เขาจะแตกกิ่งก้านใหม่มันอายุมันจะยืนถึง 3-4 ปีเหมือนกัน
อ๋อถ้าเกิดดูแลดี
ครับดูแลดีๆก็บำรุงเขาเดี๋ยวใบร่วงเขาจะแตกใบใหม่ขึ้นมา
ๆแล้วอันนี้เขา
ก็ต้องให้ปุ๋ยเขา
มีวิธีขยายพันธุ์เขายังไงไหมคะ
อีนี้ต้องใช้เมล็ดพันธุ์ไปขยาย
จากตัวนี้
ใช่
อืม
ไปตากแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะ ใส่ถุงพอต้นแข็งแรงก็เอามาลงหลุม
ค่ะ นอกจากนี้บริเวณ เสาวรสแล้วในการปลูกเสาวรสแล้วยังมีพืชอย่างอื่นๆที่ปลูกเป็นแปลงบริเวณนี้ด้วยมีอะไรบ้างคะ
มี หอ
หอม
มแบบหอมโทนเมืองลับแล
อืม
ปีนี้ก็กำลังขึ้นปลูกไว้ก็ประมาณร่วม100 ตารางวา
ค่ะ
แล้วก็มีพริก
ค่ะ
มีมันเน็บแล้วก็ต่อจากมันเน็บก็มีถั่วเขียวมัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นทานตะวันรอบสองจากแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อืม ค่ะก็เรียกว่ามีอีกหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะช่อเอื้องจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูพืชชนิดอื่นๆนะคะที่อยู่ในบริเวณนี้เช่นเดียวกันว่า
หลายอย่าง
ครูเนี่ยปลูกอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ กลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับรายการปราชญ์เกษตรค่ะยังอยู่กับช่อเอื้องนะคะทำหน้าที่กันต่อตอนนี้นะคะ เราขยับจากแปลงสวรสค่ะคุณผู้ชมย้ายมาอีกหนึ่งบริเวณนั่นก็คือบริเวณแปลงมันถูกต้องไหมคะ
ใช่มันเหน็บ
มันเหน็บ
ครับครับมันเหน็บ
มันเหน็บมันเหน็บ
ถ้าคนอีสานจะเรียกมันหำ
แต่ว่ามันเป็นมันเหน็บ
<laughs> มันเหน็บ
ลักษณะของมันเป็นยังไงคะ
ลูกมันจะเลี่ยมๆเหมือนมันนก
แบบนี้เหมือนในมือของครู
อีนี่มันจะไม่คันเหมือนมันนก มัน
ไม่คัน
พอต้มป้อนเปลือกแล้วกินได้เลย
อ๋อเหรอคะ
มาแกงเลียงแกงส้ม
ค่ะ
มาทำ นั่นน้ำกะทิมันได้หมด
ก็เป็นของหวานรับประทานได้
ได้ แล้วอย่างหัวขนาดเล็กอันนี้มาทำบัวลอยไข่หวานนกกระทาได้
อร่อยเลย
อร่อยเนี่ยเขาเคยเอาไปถวายพระ
ค่ะ อ๋อทำไมถึงเลือกปลูกมันเหน็บบริเวณนี้คะทำไมถึงเลือกพืชพันธุ์นี้มาปลูกในบริเวณนี้
เพราะพันธุ์นี้มันสร้างรายได้ให้ดีเหมือนกัน งานหนึ่งถ้าดกๆดีๆมางานจะได้ตันฝ่า
ค่ะ
เราถัวเฉลี่ยแค่ ลูกมันเล็กๆเนี่ยกิโล20
ค่ะ
บาทเนี่ย
ค่ะ
ถ้าได้ตันหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณ 20,000 แล้ว
20,000
20,000 ถ้าเป็นสัก5 ไร่ 6 ไร่เนี่ยได้ไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้
เนี่ยถ้าดกๆมันจะได้มากกว่านี้
ค่ะ
อยู่ที่เราบำรุงดิน คือจะต้องใช้ปุ๋ยใช้แกบ
ค่ะ
มาโรยให้ดินเขาอ่อนไม่ให้มับมันจะลงหัวใหญ่
เวลาที่เรานำมาปลูกใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะกว่าจะให้ผลผลิต
อีนี้มันก็ต้องสิ้นฤดูกาลเขาเลยให้ใบ แห้งหมดแล้วมันถึงจะแก่สมบูรณ์
ใบแห้งหมดหมายถึงเจ้าตัวใบสีเขียวที่เราเห็นตัวนี้มันจะแห
ครับใบสีเขียวเนี่ยจะแห้งห้มดเลยแล้วลูกมันจะแก่เต็มที่มันจะมีฤทธิ์ผล
ง ค่ะ น้องเอื้องขออนุญาตดูนะคะครู
คุณภาพจะมันดี
นี่เผื่อว่าคุณผู้ชม ตรงที่เรายืนเนี่ยคือเป็นต้นเขาแหละตอนที่เขาแต่ว่าน้องเอื้องจะให้คุณผู้ชมดูด้านในว่าเขาเป็นสีอะไร
เนื้อสีขาว
นี่ขออนุญาตนะคะครูแกะออกมาแล้วข้างในนะคะ
ครับ
เนื้อจะเป็นสีขาวอย่างนี้ค่ะมันเหมือนมันมียางเล็กๆเหมือนจะเป็นมัน
มียางหน่อยๆที่เปลือก มันจะป้อนออกแต่มันไม่คันตรงนี้
อ๋อถ้าเกิดเป็นมันนกนี่จะคันใช่ไหมคะครู
มันนกคัน
เหมือนเนื้อคล้ายๆแห้ว
นี่มันเหมือนแห้วเนี่ย
เหมือนแห้วเลยเหรอคะครู
เหมือนแห้ว อร่อย ถ้ากินเจเขาจะต้มป้อนเปลือกไป
ค่ะ
เป็นอาหารเจได้
ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมมือน้องเอื้องเละเลอะนิดหน่อยนี่ค่ะเป็นเนื้อสีขาวอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมมือด้านนี้นี่ค่ะ นี่ เนื้อสีขาวข้างในแต่ว่ามันจะมียางอยู่นิดหน่อย
มียางหน่อย
ทีนี้ครูบอกว่า1 ตัน 20,000 บาท
ใช่ใช่
ล่าสุดสร้างรายได้ให้กับครูเยอะแค่ไหนคะสำหรับแปลงนี้
ก็แปลงนี้ก็ จะประมาณ 150,000
บริเวณนี้นะคะครู
ใช่ประมาณไม่ถึง2 ไร่ดีประมาณ7 งานเนี่ย
โอ้โห
2 7 14
ว้าว
ก็ถ้ามันดกมากๆมันก็จะกว่า150,000
อันนี้หักค่านู่นนี่นี่นั่นออกหมดแล้ว
มันไม่ได้ลงทุนเท่าไหร่เลยเนี่ย
แค่ใช้ที่ดินของเรา
คือ รอบแรกเราจะปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไว้คุมต้น
ค่ะ
ได้กิน พืชรุ่นแรกก่อน
ค่ะครู
แล้วมารอบสองเราก็เอาต้นทับให้เป็นปุ๋ยด้วย
ค่ะ
มันก็จะได้เป็นอาหารของมันเหน็บไปด้วย
อ๋อแล้ว
แล้วดินมันจะฟูด้วย
ค่ะ
อีนี้ก็อยู่ที่การบำรุง จัดการ
อืม
วางแผนไว้
ค่ะ
แล้วก็ดูดินหน่อยตรงไหนมันฟูดีถ้ามันไม่มับมันก็จะลงหัวดี
ค่ะ ทีนี้เวลาที่เราปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเงี้ย มันมีปัญหาอะไรกับดินเพิ่มเติมอะไรจากนี้ไหมคะ
ปัญหาพืชเชิงเดี่ยวนี่มันก็ถ้าเราพูดอีกอย่างถ้ามัน ดินฟ้าอากาศธรรมชาติไม่สมบูรณ์ไม่ให้ความสะดวกแก่เรา
ค่ะ
มันก็จะขาดทุน เราต้องปลูกพืชหลายๆอย่างแบบไร่นาสวนผสมเนี่ย
อ๋อ เหมือนที่ครูทำ
อีกอย่างหนึ่งขาดทุนอีกอย่างราคาดีอีกไหนราคาถูก
อืม
มันก็ได้จุนเจือไป
อ
คือมันืจะเซฟไม่ให้เราขาดทุนได้
ม เรียกว่าตรงนี้เป็นข้อดีของการทำไร่นาสวนผสมด้วย
ใช่ใช่ใช่
คือเหมือนอันนี้
คือผู้ปลูกหลากหลายชนิด
ค่ะ
มันจะมีผลดีกับเราถ้าหลังอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นการ
อืม
ต่อเติมของพ่อค้าได้กดราคาเราได้
ค่ะ อืม
เราหลายอย่างนี้อีกอย่างนี้ถูกเรายังไม่ขายก็ได้เราขายอย่างอื่นที่มีราคาได้
ค่ะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะขายอันไหนก่อน
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปเป็นตัวเลือกให้เขาว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่ต้องเป็นตัวเลือกเรายังตั้งราคาได้อย่างนี้
อืม เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปข้าวขายไม่ได้ขายอย่างอื่น
ครับหมุนเวียน มันจะมี <coughs> รายได้ทุกวันทุกเดือน
ค่ะ
อีเนี้ยสับเปลี่ยนมันก็แล้วแต่ฤดูกาลมันไม่ซ้ำซ้อนกันหมดพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเป็นช่วงจังหวะอย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันก็เป็นฤดูหนึ่ง
ค่ะครู
คือเราก็สะดวกในการดูแล
อื้อหือนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ ยังไม่หมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
คะ ทีนี้คุณผู้ชมคะเรามาถึงแปลงมันกันแล้วค่ะ ไอ้คันจะไม่ลงมือมาดูผลผลิตก็เห็นทีจะไม่ได้ เดี๋ยวเราจะ เอื้องกับครูนะคะ จะมาขุดมัน เรียกว่าขุดมันได้ไหมคะครู
ขุดหรือเก็บเอาบนดินน่ะ
เก็บเลยก็ได้นะ ไม่ต้องใช้ขุดใช่ไหมคะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า
ไม่ต้องขุดอ่ะ
จากแบบว่าต้นเขาเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอ่ะ หา ตรงนี้เลยละกันข้างหน้า ซึ่งวิธีการเก็บง่ายมากค่ะคุณผู้ชมเหมือนที่
คือจะเก็บเอาแต่ลูกไป คืออย่างเถานี่เราก็ถกไปเลย
อ๋อ ที่จริงเวลาที่เขาสุกแล้วคือเหมือนที่ครูบอกว่าใบเขาจะหายไปหมดเลย
ครับ หายไปหมด
เวลาเก็บเกี่ยวทำไงคะดึงออกเงี้ยคะ
มันจะเห็นแต่ลูก เอาเคียวเกี่ยวเถาออก
อ๋อ
แล้วก็จะเก็บเอาแต่ลูกไป
อ่ะมาแล้ว
เนี่ยมันจะลูกอยู่บนดินเนี่ยใช่
ซึ่งมันแบบว่าอยู่บนผิวดิน ง่ายมากคุณผู้ชม คือตัวมันเนี่ยจะอยู่บนผิวดิน ถูกต้องไหมคะ แล้วเวลาที่เก็บก็คือรอให้เขาแห้งใบแห้งหมดแล้ว
ใช่ รอให้เขาแห้งมันจะ
ใช้คลาดดึงเอาใบออก
เอาใบออกแล้วจะเก็บเอาเต้าหัว
หัว ซึ่งหัวมันจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะครู
ใหญ่กว่านี้ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ต้องรอให้เขายุบก่อน
อ๋อ หัวที่ใหญ่ประมาณที่สามารถเก็บเกี่ยวได้จะมีขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
เท่าไข่ไก่เบอร์0
เท่านี้เลยนะคะครู
ครับประมาณ 7-8 หัวกิโลนี่
โอ้โห
มันจะสวยมาก
ค่ะ
มันจะอร่อยไปทำน้ำกะทิได้
โอ้โห ก็เนื้อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ต้มแล้ว เป็นแบบนี้
อันนี้ก็คือยังเล็กๆอยู่
อย่างนี้เล็กก็ไปอีกราคาหนึ่งอย่างนี้ก็
อันนี้ก็ขายได้เหรอคะ
ขายได้หมดโล15 บาท อย่างเงี้ย
ขนาดนี้นะโลละ 15 บาท
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ถ้าเล็กจิ๋วอย่างนี้ก็จะเป็นพันขายเป็นพัน ถ้าเขาไปทำพันหัวใหญ่มันจะเปลือง
ค่ะ
หัวขนาดนี้จะเป็น พันขึ้นไป
อ๋อ จะเอาไปเป็นต้นกล้า
ไปต้นกล้าหรือทำบัวลอยไข่หวานได้ไปต้มแล้วป้อนเปลือกไปทำบัวลอยไข่นกกระทงกระทาเนี่ยอร่อย
ก็คือเวลาที่เขาไปเขาก็แค่ปอกเปลือก
เขาไปต้มหน่อยป้อนเปลือกออกมันก็ร่อนกลมดิ่ง
ค่ะ อร่อยเลย
อร่อย
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างนี้จะเอาไปเป็นต้นพันธุ์ก็ได้เหมือนกัน
ได้เป็นต้นพันธุ์ได้
นะคะ เวลาที่เราเอาไปเป็นต้นพันธุ์ตอนที่เราจะเอาลงแปลงปลูกเวลาเรา
อีเนี้ยพอได้ฝนหน่อยฝนมามากๆเขาจะงอกเอง
ค่ะ อ๋อหนึ่ง
พอเริ่มงอกเราก็เตรียมดินไว้เตรียมแปลงไว้แล้วก็แทกร่องหยอดให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ก็แถวนึงก็ห่างประมาณสักเม็ดหนึ่ง
ค่ะครู
แล้วก็หลุมระยะหลุมก็ประมาณสัก25 เซนก็หยอดหลุมละ4 เมตรหรือ6 เมตรคือ
หลุมละ4-6 เมตร
4-6 เมตรแล้วแต่หัวเล็กหัวใหญ่ถ้าหัวขนาดนี้ก็4
ค่ะ
เมล็ดได้
เหมือนที่ครูปลูกตอนนี้กอหนึ่งนี่ประมาณกี่เมล็ดคะ
เนี่ยก็มี4มี 6แล้วแต่มันจะลงเท่าไหร่
แล้วแต่ แล้วที่เหลือเขาจะแตกออกมาเอง
เหลือเขาจะแตกมาใหม่เองแตกกอมาเอง
วิธีการดูแลรักษา
อีนี้ก็ไม่เปลืองอะไรเลยไม่ต้องใช้ยาอะไรเลย
อ๋อ
คือบำรุงปุ๋ยอย่างเดียว คือไม่มีอะไรกวนอีกเหมือนกัน
ทำไมอะคะน้องเอื้อสังเกตเห็น
ไม่มีเลยไม่เคยเจอยาเลย
เหรอคะ สังเกตเห็น
คือจะ ฉีดบำรุงหัวอย่างเดียว
ไม่มีครูไม่ใช้ยาเลย
ไม่มีอะไรกวนพวกนี้ เนี่ยก็เอาไอ้ใบหรืออะไรเนี่ยไปทำน้ำหมักชีวภาพได้
อ๋อ ค่ะ อ
คือืไม่มีแมลงกวนคือก็ได้กลิ่นสีนี้จะไม่มีกวน
ม ค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าค่ะในเมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ บางคนบอกว่า เอ้ย ถ้าผู้ชายคนนี้ได้รางวัลในเรื่องราวของเกษตรกรดีเด่นประจำปี 2556 นะคะ สาขา ไร่นาสวนผสม ก็อยากจะพูดคุยกันในเรื่องราวของบรรยากาศในการรับรางวัลวันนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยกันในบรรยากาศการรับรางวัล แล้วก็สาเหตุที่ผู้ชายที่มากความสามารถคนนี้ได้รางวัลคืออะไรนะคะ ช่วงหน้ามาพูดคุยกัน ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ กับรายการปราชญ์เกษตรค่ะอยู่กับช่อเอื้องนะคะ แล้วก็คุณครูเผลียนค่ะ พูดคุยกันต่อในเรื่องราวของรางวัลที่อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะคะ หลังจากที่เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าคุณครูเนี่ยได้รางวัลเกษตรกรดีเด่น ประจำปี 2556 สาขาไร่นาสวนผสม สาเหตุที่ได้รางวัลนี้มา เพราะอะไรคะในความคิดของครู
เกี่ยวก็เราทำพืชไร่นาสวนผสม
ค่ะ
ก็กว่าจะประสบความสำเร็จได้นี่ก็47 ปี
ค่ะ
อีนี้ก็ด้วยแรงบันดาล ที่ยึด ตามแนวขององค์ในหลวง
ค่ะ
ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ก็เอามาเป็นกำลังใจที่เราจะมีมนะบากบั่น
ค่ะ
อุตสาหะ อดทนทำสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ตามแนวของพระองค์ท่านเนี่ยมันก็จะมีผลให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้
ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงในเรื่องราวของที่มาของรางวัลกันบ้าง มาพูดถึงบรรยากาศในวันที่ได้รับรางวัลก่อนวันที่ได้รับรางวัลวันที่เขาบอกว่าอ่ะครูเพียรได้รับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้น
อีนี้ก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มเป็นเกียรติ
ค่ะ
ที่ได้รับรางวัลจาก องค์พระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ทั้งหมดนี่77 จังหวัดนี่มันจะได้ยากที่สุดนะ หลายจังหวัดอย่างเขตหนึ่งเนี่ย9 จังหวัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีอ่างทองสิงห์สระบุรี ชัยนาท
ค่ะ
ลพบุรี แถวชัยภูมิเนี่ย9จังหวัดเนี่ยมันก็จะได้แผนกไร่นาสวนผสมเนี่ยเพียงคนเดียว
ค่ะ
อย่างอื่นได้ยากหลายจังหวัดที่ไม่ได้เลยก็มีมันปีหนึ่งจะได้แค่37
อืม
คน
ค่ะ
โดยมากจะเน้นไปทางยุวเกษตร
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มซะมาก
อืม
อย่างเชิงเดี่ยวที่ทำคนเดียวเนี่ยได้ยากที่สุด
ค่ะ
ตัวนี้เราก็ไม่หวังละเรื่อง ทรัพย์สินอะไรเนี่ยเราหวังเกียรติยศชื่อเสียงที่เราไปเฝ้ารับโล่เนี่ยเป็นเกียรติมากกว่าเงินทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เอามาเทิดทูนไว้ตัวเนี้ยจะไม่อดอยาก
ค่ะ
เรียกว่าของเบื้องสูงมาคุ้มครองเราหมด
ค่ะ
คือรูปขอให้เอารูปของท่านมาบูชาติดไว้เยอะๆในบ้านเป็นแรงกำลังใจให้เรามีมนะอดทนหน่อย
ค่ะ
ทำอะไรมันก็จะได้ดีหมด
ค่ะ ทีนี้พูดถึงในเรื่องของบรรยากาศวันนั้นวันที่ไปรับรางวัลกันบ้างเป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
วันนั้นก็ อีนี้ก็ต้องไปซ้อมไปฝึกหน่อย
ค่ะ
ก่อนที่จะรับก็ ต้องฝึกถึง4 ครั้ง
ว้าว
ต้องยืน
ค่ะ
เป็นคนที่6มั้งอยู่หน้าเลยแสงตะวัน
ค่ะ ค่ะ
หันหน้าไปตะวันออกแดดร้อนเหงื่อแตกเลย
ค่ะ ค่ะ
อีนี้ก็จะรับแบบตรงเลยรับกับมือท่าน
ค่ะ
ขยายรูปไว้แบบไอ้30 นิ้ว แล้วก็ใส่ผ้าไว้อีกเท่าไหร่ ร่วมเม็ดหนึ่งยาว
ค่ะ
ว่างไว้ อีนั้นเลยยังไม่เอาลงข้างล่างต้องรอกรอบ
ค่ะ รับมาแล้วเรียบร้อยเวลาหลังจากที่รับรางวัลมาแล้วเรียบร้อยมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับ
เรียบร้อยครับ
ชีวิตบ้างจากการงานบ้าง
ก่ อนกลับมานี่ก็มารถ รู้สึกว่ากลัวบุญบารมีเราจะไม่ถึงเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ตะคริวมันกินเกี่ยวกับเราไปฝึก2 วันไม่มีเวลาพัก
ค่ะ ค่ะ
พอนั่งรถมาตะคริวจะกินหมดเลย
ค่ะ
ก็อยู่มา ประมาณวันที่12หรือวันที่5อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็ต้องรีบฉลอง
ค่ะ อืม
ถึงไงก็ต้องฉลองโลกก่อน
ค่ะ
กลัวบุญบารมีเราจะไม่ถึงท่าน
ค่ะ
เพราะน้อยคนที่จะไปได้รับเฝ้าเจ้าอย่างเงี้ย มันหายากที่สุด
ค่ะ
ก็ต้องทำให้หมดไปเอาพระมาทำบุญฉลองโลกไป
ค่ะ
อีตอนที่มานั่นก็โอ้โห นึกว่าแย่เหมือนกันตะคริวกินหมดเลยขาแข้งมือเบอร์
ค่ะ
เลยต้องมาใช้ฝึกจิตเอาด้วย กรรมฐานมันถึงค่อยชั่วมา
ค่ะ
อีนี้ก็เราต้อง ถือว่าองค์เบื้องสูงเนี่ยสำคัญที่สุดอย่าไปทำล่วงเกินท่านก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
เราถือว่าความร่ำรวยก็จะมาเองโชคลาภก็จะมาเอง
ค่ะ
รู้สึกว่ามันจะมาแล้วตอนนี้หลังจากกลับนั่นก็ไม่มีเวลาหยุดเลยเกษตรกร ทุกจังหวัด9จังหวัดมั้งมาดูงานประมาณ500กว่าคน
ค่ะ
เดือน2ครั้งมั่ง2คนมั่งครั้งละ50 70คน20 30คน
ค่ะ
เนี่ยก็ให้เขาบันทึกไว้หมดในสมุดเยี่ยม อีเดียเรื่องสำคัญที่สุดจะลืมไม่ได้ ก่อนจะทำอะไรลงทุนอะไรขอให้จดรายรับรายจ่ายจำไว้มันจะรู้กำไรตรงนั้น
ค่ะ
มันจะเป็นแหล่งที่เรามีมณะ ทำอะไรมีกำไรเราจึงจะมีมณะขยายต่อได้
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญที่สุดเรื่องบัญชีครัวเรือน
ค่ะ
คือจดไว้รู้ไว้จำไว้ แล้วก็กำไรอยู่นั่นเอง นี่แหละให้จำตัวนี้ไว้ถ้าไม่ลงทุนไม่จดจำมันจะไม่รู้เลยขาดทุนกำไรเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ทีนี้หลังจากที่ได้รับรางวัลมาอยากจะให้ครูเพียรช่วยฝากถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้รับรางวัลมาแล้วแล้วก็อยากจะให้ครูเพียรช่วยฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการปราชญ์เกษตรด้วยค่ะ
อีนี้เกษตรกรก็หลังจากได้รับโล่มาแล้วเนี่ยมันเหมือนมีองค์ท่านมาอยู่ที่บ้านเนี่ย เกษตรกรทุกที่จะมาเองมันจะเรียกดึงดูดทั้งทรัพย์สินเงินทองประชาชนจะเข้ามาหาเราเอง
ค่ะ
นี่ก็เกี่ยวกับแรงบันดาลใจของ
ค่ะ
พระองค์ท่านมาอยู่กับเราแล้ว
ค่ะ
ถ้าเรานับถือท่านเนี่ย เขาจะเรียกมาให้เอง
ค่ะ
เรื่องโชคลาภทรัพย์สินค้าขายนี่จะมาหมดเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปวิ่งขาย คือพ่อค้าเขาจะมาเองหมด
ค่ะ
อีเนี่ยก็ขอให้ มีกำลังใจเอาแบบอย่างไปลองทำดู
ค่ะ
จะประสบความสำเร็จ เหมือนกับลุงเนี่ย
ค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณครูเพียรมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการรวมไปถึงในเรื่องราวของการที่พาลงพื้นที่นะคะแล้วก็ดูในเรื่องราวของไร่นาสวนผสมมากๆวันนี้นะคะทางรายการปราชญ์เกษตรรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ครูเพียรนะคะมาให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับทางรายการถ้าโอกาสหน้ามีโอกาสอีกขออนุญาตกลับมาพูดคุยกับครูเพียรอีกนะคะ
ได้ครับ
ค่ะครูเพียรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้นอกจากจะใช้ในเรื่องราวของประสบการณ์แล้วนะคะก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็ที่สำคัญอย่างเช่นครูเพียรค่ะประสบการณ์ที่สั่งสมมาถึง 47 ปีนะคะทำให้ผู้ชายคนนี้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นประจำปี 2556 สาขาไร่นาสวนผสมและที่สำคัญนะคะทำให้เขาคนนี้ประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพของเขาด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมคะครั้งหน้ากับรายการปราชญ์เกษตรนะคะสัญญาค่ะว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกับเกษตรกรดีเด่นท่านต่อๆไปแล้วก็นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับงานเกษตรมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะเวลาดีๆเช่นนี้ละค่ะนำเรื่องราวดีๆส่งตรงให้คุณผู้ชมถึงบ้านผ่านสถานีโทรทัศน์ MOAC TV ขอบคุณข้อมูลดีๆเช่นนี้นะคะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้ช่อเอื้องแล้วก็ครูเพียรเห็นที่จะต้องไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับเกษตรกรดีเด่นคนต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ